รถเก่า รถเก่าตกรุ่นแล้ว ตัวนี้มันตกรุ่นแล้ว ยังมีใครสนใจอยู่ไหมครับ จะขายให้ถูกๆผ่อน สองพันห้าร้อย บาท นี่ เก่าตกรุ่นไปแล้ว TRITON ปียี่สิบเอ็ด รถปีเดียวตกรุ่นเลยนี่ อ่ะล้อใหม่ยางใหม่นะ ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบแปด เก่าตกรุ่นแล้ว ยังมีใครสนใจอยู่ไหมผ่อน สองพันห้าร้อย ดู liner liner ดูดิ liner ไม่มีเจาะเลย โอ้กันชนหลังพร้อม นะ ดูดิ นี่ ไม่มีรอยถอดเลย รถไม่เฉี่ยวไม่ชนนะผ่อน สองพันห้าร้อย เริ่มผ่อนเดือนแรก มีนาปีหกเจ็ดนะ เดือนมีนาค่อยไปผ่อนค่างวดนี่ เก่าๆตกรุ่นแบบนี้มีใครสนใจอยู่ไหมมาดูเลขไมล์ เลขไมล์สามหมื่นห้าพันโล กุญแจรีโมทเปิด cab ได้ด้วยนะ เปิด cab ได้ด้วย เปิด cab ได้ด้วย นะปียี่สิบเอ็ดแต่ว่าตกรุ่นแล้ว นะตกรุ่นแล้ว มาดูเครื่อง มาดูเครื่อง มาดูเครื่องพี่น้อง นะดูเครื่อง เครื่องสองพันห้าขาวไหมขาวไหมฝากระโปรงไม่เคยถอดเลย โอ้ เก่าเขาแต่ว่าใหม่เรา ฟรีดาวน์ผ่อน สองพันห้าร้อย บาท หก เดือนแรก หลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มอีก เจ็ดพัน บาท ตลอดสัญญา ออกรถศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียว พิมพ์คำว่าสุดสุด มันสุดยอดไอ้นี่เกษมรถซิ่ง ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า